สเนสน่ห์ซุปตาดาวรุ่งจับหนักน้องเอินออมกอนพัทมีเหตุต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ก่อนจะออกดันเจอจังหวะรถไฟชนกันครอมใหญ่ระหว่างแฟนเก่าปากแข็งพี่หมอฟารดาลิงลิงคองกับซุปตาสาวอิงฟ้าหญิงอานาดารุ่นพี่ในวงการแสนอบอุ่นที่เป็นคนมารับสีนนี้สสาวต้องดวลอารมณ์เดือดอยู่ข้างในลิงลิง,ลงเก็กหน้านิ่งส่งทํางานแต่ในใจร้อนรอน หญิงก็ท้าทายส่งสายตายัวพร้อมเปิดคนกลางยังอ้อมทำตัวไม่ถูกแต่ผู้จัดการสู่ซีเอแคลจือปากลอยตัวเหนือปัญหาชงคู่จีนอิงฟ้าเอิญชํำเตรียมจัดงานคู่รับสับรัวๆพี่หมอจะยอมไหมห้ามพลาดใจซ่อนรักคืนนีสี่ทุ่มครึ่งค่ะคนหนึ่งเราก็อยากจะกลับไปคืนดีแต่ตอนนี้เขาก็ปฏิเสธเราอยู่เรื่อยๆเลยกับอีกคนหนึ่งก็คืออบอุ่นมากฮิลใจเราเหมือนมันจะมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นระหว่างพี่อิงฟ้ากับพี่หมอพาราดาเปิดตาหาว่าเขาทำอะไรกัน เขาจับดูเขาอบเอวเขาอบเอว<อ>ฉันค่ะฉันไม่ได้ไปอบเอวเขาแล้วจะให้เขาสะกดแบบโอ๊ตอย่างนี้ก็ไม่ได้มีไฟฟ้าสถิตขึ้นมาระหว่างอิงฟ้ากับพาราดาต้องเรียก<อ>ได้ว่าเปรียบเปรียบคนชนะมันจะขึ้นอยู่กับว่าฉันจะอยู่กับใครความซุ้ยนะต้องเรียกว่าความซุ้ย